วันนี้มาแจกรางวัลนะครับ จากการแชร์ครับ มันมีบางคนแชร์ไม่เป็นอยู่ครับ ในยี่สิบหกครั้งเนี่ย ใช้ได้อยู่ไม่เท่าไหร่เอง หนึ่งอันเนี้ย มันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่สาธารณะครับเฉพาะเพื่อน แต่อย่างนี้เฉพาะกลุ่มครับ มัน แบบมีเงื่อนไขเลยครับ <coughs> ต้องเป็นแบบนี้นะครับและ เขามีอยู่สามข้อ แชร์เป็นสาธารณะแจ้งชื่อตัวละครครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อสามนะครับผมจะต้องเช็คว่าออนไลน์ในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก่อน นี่ กดนี้ พิมพ์ชื่อตัวละครตัวเองนะครับ อาสยามนี่คือชื่อผมนะครับชื่อตัวละครนะ ไขตัวนี้เป็นสาธารณะฮะ กดแชร์ได้เลยครับ แค่นี้ครับ หรือจะพิมพ์อะไรเพิ่มต่อจากชื่อตัวละครก็ได้ครับ ตัวนี้ ชื่อทั้งหมดที่ใช้ได้นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ จากยี่สิบห้ารายการนะเหลือแค่นี้ฮะ เริ่มจับรางวัลนะครับ ถ้าซ้ำกับคนที่เคยได้ไปแล้วผมจะเพิ่มรางวัลให้อีกนะครับ ถ้าไม่ซ้ำก็จะได้เพียงรางวัลเดียว เฮ้ย ดี เค เก้าเก้าเก้า โอเคของใหม่แน่นอนครับ ดี เค เก้าเก้าเก้า ดี เค เก้าเก้าเก้า อ่ะ อ่ะตัวนี้ ของใหม่ครับผู้เล่นใหม่อ่า